บทที่ 252 ฉันเป็นคนขี้ขลาด บนชั้นสูงสุดชั้น 36 ของโรงแรมโกลเด้นบริดจ์งานฟีลโลชิปปาร์ตี้จินไห่เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงจากสาขาต่างๆ ของเมืองจินไห่ ในขณะที่เพียงส่วนน้อยเท่านั้นเป็นนักเรียนจากมหาวิทยาลัยจินไห่ งานฟีลโลชิปปาร์ตี้จินไห่ในปีนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จำนวนผู้ได้รับเชิญก็มากที่สุดเช่นกัน ส่งผลให้นักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษาได้รับโอกาสทางอาชีพมากขึ้น โดยเฉพาะผู้เล่นอาณาจักรแห่งเทพ ขณะนี้มีชายเฒ่าวัย 60 ปีที่กระฉับกระเฉง สวมเสื้อสีขาว นั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของสถานที่จัดงาน รอบๆเขามีบุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดในเมืองจินไห่ ลุงคนที่สองของเจ้าหย่วยซี่ เจ้าเจียนหัวก็นั่งอยู่ในกลุ่มนี้เช่นกัน พวกเขายังไม่มาเหรอ ชายเฒ่าในเสื้อสีขาวถามเหอโยไฉที่ยืนข้างๆอย่างกระทันหัน พวกเขามาแล้ว แต่ สีหน้าของเหอโยไฉเปลี่ยนไปขณะลังเลในคำพูด ชายเฒ่าตรงหน้าเขาคือซูเหวินชิง อธิการบดีและประธานของมหาวิทยาลัยจินไห่ เขาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากในเมืองจินไห่ ภายใต้การสอนของเขา นักเรียนหลายคนประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น พูดมา ซูเหวินชิงพูดด้วยเสียงเย็น ตอนนี้พวกเขาอยู่ข้างนอก เหอโยไฉตอบอย่างอ่อนแอ แรงกดดันทำให้เขาของเขาอ่อนลง เมื่อพวกเขาอยู่ข้างนอกแล้วทำไมไม่เข้ามา อย่าบอกว่าพวกเขาต้องให้ชายเฒ่าคนนี้เชิญ พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นใคร ต้องการให้ผู้อาวุโสซูเชิญเหรอ เพียงเพราะเก่งเล่นเกมก็มองข้ามเราได้เหรอ เจ้าเจียนหัวพูดด้วยความโกรธ คุณไม่กี่คนไปดูสถานการณ์และเรียกพวกเขาขึ้นมา บอกว่าเป็นคำสั่งของฉัน ซูเหวินชิงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ นอกจากนักเล่นเกมมืออาชีพแล้ว บุคคลสำคัญจากการแข่งขันกีฬาก็ยังไม่มา บอดี้การ์ดในชุดสีดำและแว่นดำที่มีร่างกายสูงใหญ่ ได้รับคำสั่งและเดินทางลงไปทันที ฉันไม่เข้าใจความคิดของคนเหล่านี้ การอยู่ข้างล่างแทนที่จะขึ้นมามีประโยชน์อะไร เจ้าเจียนหัวรู้สึกโกรธและมองนักเล่นเกมมืออาชีพในแง่ลบมากขึ้น ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน คนรุ่นใหม่ทุกวันนี้คิดอย่างไร บางทีพวกเราที่แก่อาจตามทันไม่ไหวแล้ว ชายวัยกลางคนในเสื้อผ้านักสู้สีดำพูดเยาะตัวเอง เขาให้ความรู้สึกสงบและอ่อนโยนเหมือนมหาสมุทร อย่างไรก็ตามไม่มีใครกล้าดูถูกชายคนนี้ เขาคือเฉินอู อาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงของเมืองจินไห่ และเป็นอดีตแชมป์การแข่งขันต่อสู้ อาจารย์เฉินอูต้องล้อเล่น คนหนุ่มสาวทุกวันนี้ไม่รู้จักขอบเขต มันเป็นเพียงเกมเสมือนจริง ด้วยทักษะของอาจารย์ หากเข้าไปในอาณาจักรแห่งเทพ คุณก็สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นสูงได้ โลกแห่งความจริงและโลกเสมือนต่างกัน ยิ่งไปกว่านั้น ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว อนาคตเป็นของคนรุ่นใหม่ เฉินอูส่ายหัว ในฐานะผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ เขาไวต่อการเปลี่ยนแปลงรอบข้าง หลังจากคุยกันสักครู่ ซูเหวินชิงได้รับโทรศัพท์จากบอดี้การ์ด ผู้อาวุโสซู คนข้างล่างบอกว่ามีเรื่องสำคัญต้องทำ จะใช้เวลาสักครู่ก่อนขึ้นมา เรื่องสำคัญ จะมีอะไรสำคัญกว่างานฟีลโลชิปครั้งนี้ พวกเขาไม่ต้องการการสนับสนุนจากบริษัทอื่นอีกหรอ น้ำเสียงของซูเหวินชิงกลายเป็นเหล็ก ดูเหมือนพวกเขาพยายามพบผู้บริหารระดับสูงของกิลด์ซีโร่วิงแต่มีคนเข้าแถวมากเกินไป จึงต้องใช้เวลา กิลด์ซีโร่วิงเป็นกิลด์จากอาณาจักรแห่งเทพหรอ ซูเหวินชิงถามด้วยความสงสัย เป็นเพียงกิลด์เกมเท่านั้น จำเป็นต้องให้เวิร์กช็อปมากมายเข้าหาหรอ พวกเขาบอกว่า Zero Wing เป็นกิลด์ที่มีชื่อเสียงในราชอาณาจักรสตาร์มูน ในบางด้านยังเหนือกว่ากิลด์ชั้นหนึ่ง บริษัทหลายแห่งต้องการพบผู้บริหาร แต่เนื่องจาก Zero Wing ลึกลับเกินไป จึงไม่มีใครมีโอกาส หากเป็นเช่นนั้น กิลด์ซีโร่วิงไม่ใช่สิ่งที่มองข้ามได้ ซูเหวินชิงเริ่มสนใจ โดยเฉพาะเมื่อกิลด์เช่นนี้ปรากฏในเมืองจินไห่ เชิญตัวแทนของซีโร่วิงขึ้นมาคุย ชายเฒ่าคนนี้อยากเห็นว่าเป็นคนแบบไหน ทุกคนตกใจเมื่อได้ยินว่าซูเหวินชิงเชิญตัวแทนกิลด์ที่ไม่รู้จักเข้างาน ในขณะเดียวกัน ภายนอกโรงแรมโกลเด้นบริดจ์บอดี้การ์ดของซูเหวินชิงได้พบซื่อเฟิงและเชิญเขาขึ้นไป อย่างไรก็ตาม ที่น่าประหลาดคือ ซื่อเฟิงปฏิเสธคำเชิญทันที คุณซื่อเฟิง ผู้อาวุโสซูเชิญด้วยใจจริง ฉันรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง หัวหน้าบอดี้การ์ดพยายามชักจูงอย่างอดทน ฉันเข้าใจ แต่ฉันยังทำงานที่นี่ไม่เสร็จ นอกจากนี้แม้ฉันจะยอม คุณต้องถามคนที่เข้าแถวว่าจะให้ฉันไปหรือเปล่า ซื่อเฟิงยิ้มขณะชี้ไปที่แถวยาวกว่าพันคน นอกจากนั้นแม้ฉันเต็มใจไป ใครบางคนข้างในก็จะไล่ฉันออก ฉันเป็นคนขี้ขลาด คนนั้นขู่ว่าไม่ให้ฉันเหยียบเข้าโรงแรม ฉันยังมีคนอีกหลายคนต้องสัมภาษณ์ บอดี้การ์ดพูดไม่ออก นี่ไม่ใช่การมองข้ามพวกเขาเหรอ แต่เขาต้องรายงานกลับไป อะไร มีคนขู่ไม่ให้เข้า ซูเหวินชิงหัวเราะเมื่อได้ยิน จากนั้นพูดว่า บอกเขาว่า ตราบใดที่ชายเฒ่าคนนี้อยู่ที่นี่ ฉันรับรองว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และไม่มีใครกล้าไล่เขาออก แต่เขายังคงบอกว่าไม่กล้าเข้า ไม่ต้องการถูกไล่ออกเป็นครั้งที่สอง บอดี้การ์ดพูดอย่างหมดหนทาง ถูกไล่ออกเป็นครั้งที่สอง หมายความว่าเขาเป็นแขกของงานนี้เหรอ ใช่ ซูเหวินชิงตกตะลึง แต่ความโกรธทันทีขึ้นสู่หัว มีคนกล้าไล่แขกที่เขาเชิญ นี่ไม่ใช่การดูหมิ่นเขาเหรอ ใคร ใครกล้าไล่แขกที่ฉันเชิญ เสียงของซูเหวินชิงกลายเป็นน้ำแข็ง แม้เขาจะไม่ใช่นักสู้ แต่แรงกดดันที่เปล่งออกมาทำให้หลายคนกลัว บอดี้การ์ดสั่นขณะพูดช้าๆว่า เหอโยไฉ ในตอนหน้า ซูเหวินชิงจะเผชิญหน้ากับเหอโยไฉ และความจริงเกี่ยวกับตัวตนของซื่อเฟิงจะถูกเปิดเผย ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 253 การเปิดเผยความจริง ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป